เห็นหรือยังคะเห็นหรือยังคะเว้าซาไปหน่อยนะคะ มื้อวานนี่ยากหลายบุเจ้าขานะคุณแพ้วพราวเพิ่นโพดยินดีกับคุณผู้ใหญ่บ้านเฟียยายบ้านฟินแลนด์มุเจ้าขาหลังจากเพิ่นเปิดร้านกาแฟนะคะฟินแลนด์คาเฟ่ค่ะนะคะ คุณแพ้วพราวเพิ่นก็ได้ โพสต์ยินดีบุเจ้าขานะฮะในความใจความดังนี้ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับวันเปิดคาเฟ่ใหม่ด้วยนะคะ ยินดีกับทุกความสำเร็จของคุณพ่อ น้องนาริตะโตเกียว แล้วก็ใส่รูปอ่าผู้นะมุเจ้าขาเอียกอ่ะอืมโอ้ละลาพูดละคือใครงานมันเกิดนะมุเจ้าขาขอให้กิจการรุ่งเรืองปังปังยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะบุเจ้าเอ้ยนั่นล่ะน่ารักน่ารักแมนบอกคะ <laughs> นั่นล่ะมุเจ้าขานะคะ ผู้ใดก็เข้าไปคอมเมนต์แฟนคลับ เอฟ ซี ก็เข้าไปคอมเมนต์ยินดีรัวๆนะคะ โอ้โหนั่นล่ะคนฮักก็มีคนซังก็มีอันใดก็คอมเมนต์บ่ดีบ่ต้องไปอ่านบ่ต้องไปเบิ่งนะคะผู้เจ้าขาดูแต่มันดีๆ เพราะว่านะสัจธรรมของมนุษย์มีรักและก็ไม่รักผู้เจ้าขาจะได้ก็ขอขอบคุณนะครับข่าวสารดีๆจากช่องคุณแพรวพราวแสงทองค่ะ